มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ MookPrim ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นุกกับปลายในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดใจบอกว่ารู้สึกดีใจกับรางวัลนี้ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก และก็เขาบอกนะคะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่รางวัลนี้แหละที่เขาได้รับรางวัลจะเป็นแรงผลักดันในครั้งต่อๆไป ให้เขาได้พัฒนาฝีมือหรือว่าตัวเอง ซึ่งคุณนุกก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่รางวัลนี้นะ ไม่ว่าจะรางวัลก่อนหน้าหรือรางวัลในอนาคต นุกก็บอกเลยว่านุกอ่ะ จะนำมาเป็นแรงผลักดันและให้ตัวเองเนี่ยได้พัฒนาก้าวเดินต่อไป ส่วนปายนะคะก็บอกกับ MookPrim ค่ะว่า เขาเนี่ยไม่ใช่คนเก่งอะไรเลย แล้วก็ไม่แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยต้องพัฒนาอีกเยอะ ก็เลยจะพยายามฝึกฝน แต่ก็ขอบคุณโอกาสดีๆที่หยิบยื่นมาให้กับเขานะคะ ซึ่งก็ขอชื่นชมเลยว่าคู่นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักมากๆ และแฟนๆเนี่ยก็กำลังลุ้นกำลังเชียร์เนาะ บอกว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาเป็นสถานะแบบเพื่อนเหมือนเดิมได้ไหมใช่ไหมคะ เขาทั้งสองคนก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่เขาลดสถานะมาเนี่ย มันสะดวกในการรับงาน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะติดภาพลักษณ์ว่า เอ๊ะ นุกปายต้องไปงานคู่กันหรือเปล่า แต่พอลดสถานะมาเนี่ยอาจจะจ้างนุกคนเดียวจ้างปายคนเดียว อันนี้เป็นในเรื่องของงานที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วลดลดสถานะก็ดีนะ เอาละลิ้นพันกัน <laughs> เดี๋ยวจริงๆคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคู่นี้น่ารักมากๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยที่ได้คว้ารางวัล ไปครองนะคะ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยก็คือโหวตกันแบบรัวๆ อันนี้ยอมรับเลยว่าฐานแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยแน่นมากจ้า อ่ะให้ดูภาพก่อน ก็สามทั้งสองคนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอยากให้ได้พูดทั้งสองคนเลย ก็วนภาพให้ดูนะคะ ก็คือสัมภาษณ์กันสนุกสนาน คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักความทะลึ่งของทั้งคู่สิคะ สัมภาษณ์ไปก็ปลื้มใจไปนะคะ เพราะว่าเป็นวันอีกหนึ่งวันที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ หวังว่าจะได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ แล้วก็จะได้เจอน้องๆทั้งสองคนในงานต่อๆไปนะจ๊ะ